สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่จะพาเด็ก เขาไปตกปลา <laughs> ล่ารางวัลกันหน่อย หลังจากไม่ได้ทำคลิปมา 2-3 เดือนแล้ว วันนี้ได้มีโอกาส เรามาดูกันนะ เราจะได้รางวัลกันไหม แต่ที่นี่แน่ เมาแน่ หินมีอะไรเงี้ย มันก็จะแสดง ล่าใช่ แต่วันนี้ลืมมา ดีรีบหน่อย
โอ้ยเรา
เนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะเที่ยงแล้ว
ใครจะทำมันเรา ตกปลา
ทีมงานตกปลาครับมาถึงแล้ว ไม่มีเหยื่อมา เพื่อนๆลองคิดดูครับว่าเราจะทำไง ก็นอนเล่นกันอย่างเงี้ย
อันนี้คือรอไม่มีอะไรนะครับ
แต่เราส่งม้าเร็วไปแล้วล่ะ วันนี้ยังไง มีเหยื่อขายไหมครับ
ถามพี่
<laughs> มีเหยื่อตกปลาขายไหมครับ
ทีมงานคุณภาพ
โอ้โหอย่าให้ลงน้ำเลยครับมาถึงที่แล้วลืมเอาเหยื่อมาครับ
ไม่ได้ลืมไอ้เหี้ยเราสั่งหน่วยกล้าตายไปเอาเหยื่อ
เพราะเหยื่อเรามันเป็นเหยื่อเทวดาราคาโลกมนุษย์ เราไม่ได้ใช้เหยื่อธรรมดา เฮ้ยนี่เนี่ยดูนี่อะไรเป็นเหยื่อได้ไหมไอ้โหน่งดูนี่ วัตถุ <laughs> วัตถุ ไข่ข้าวนี่ก็น่าจะกินนะปลาน่าจะกินนะ
จะไม่เกี่ยวเนี่ย
ดูแล้วไม่มีอะไรเป็นเหยื่อได้ครับ
นี่ไง
เราต้องผ่า
เราต้องไปอยู่
เฮ้ยมะขามเอ้ยมะขามเทศอาจจะกินก็ได้นะ
ได้เหี้ยกินปั๊บเลยล่ะ
เที่ยงนะครับ ยังไม่เริ่มเลย ไฮเกตลำ ขนมปังมิกกันมั่ว หัวเชื้อไม่มี นี่ครับปรึกษากันเรื่องหวยแล้ว6ล่าง6บนนะครับ ถ้าใครดูทันนะครับ งวดนี้ ใส่ไปเลย6ล่าง6บน
8 9
ผมให้เลยจะจัดเลย62
เออสวย
สวยมาก
ก็
69
มี หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้แล้ว
เปลี่ยนฝั่งครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ไม่รู้เป็นอะไร เมา ฝั่งนู้นน่าจะดีกว่า มาดูแล้วฝั่งนี้เมาอย่างเดียวเลย ยังไงวันนี้ต้องมีตัวแน่ ได้แน่แบนหนึ่ง ไก่กลมหนึ่ง
เล็กแก้วเล็กเชียว
ปั่นทั้งวันเนี่ย
ไปคนเดียวเนี่ยโอ้โหโหจังเลยปลา ไปคนเดียวเลย
ชมแล้วกันเดี๋ยวชมแล้วกันไม่อยากจะพูดมัน
เอามึงงานมาอวดกันเลยยอมเสียอยู่แล้วแบนหนึ่ง
พูดไปก็
แต่ค่าข้าวออกไปก่อนนะตังค์ไม่มีเดี๋ยวโอน
เจเลิกครับท่านผู้ชม
แต่ค่าข้าวไว้หมด ตัวนี้ตัวไหน
โอ้โหครับอยากแบบเดี๋ยวอยากจะให้ผู้ชมได้ดูจัง
เอาสิ มีตัวนึงมุดอยู่นี่
หน้าขาวเชียว
ไม่ให้รวมให้นอนไปได้ไหมเหรอข้างหลังตรงนี้
นอนไม่ได้เลย
ไปกันเข้า
เฮ้ยไม่ได้นอนหรอกนะมาเอาแอร์นั่งไปนอนค่ะ พี่ชีพโทรบอกเขาด้วยนะกับข้าว ว่าเปลี่ยนมาอยู่ตรงที่เท่าไหร่ มีโทรให้800ด้วยพี่ ขายไปคนเดียว เนี่ยว่าเนี่ยเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตรงไหน
ไม่ไหน
ลงหลุมอ่ะ
เออเฮ้ย เออเนี่ยต้องมะพร้าวเสีย
นี่ตรงนี้ใช่ได้เนี่ย
เออมะพร้าวนี่อ่ะจริงๆแล้วอยู่นี่ เออมาวัดกันเลยมึงกับกู
เงินอยู่ตรงนี้เลย
เนี่ยมึงเนี่ย ตีไม่ได้อีก
เอาไม้หมดเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไม้ก็ไม่เหลือ
เนี่ยแหละ เนี่ยแหล่งเลยเนี่ยที่เก่าเวลาเดิมเนี่ยไม่ลืมออปชั่นที่สายเสยไม่รู้หมกอยู่ไหนเลยสายเสย พวกสายใหม่
เปลี่ยนทิศแล้วครับ ฝั่งโน้น ฝั่งนู้นมีแต่ขี้เหล้า จริงๆผมตกว่าผมตกจริงๆผมจะได้นะแต่ผมเห็นว่ามันตกกับเด็กๆไงต้องปล่อยให้มันพวกมันไปก่อน เดี๋ยวมันเขาหลังเขาพังมันก็หา
นี่ครับนี่ สายเอ็นตกปลายครับ
เราเน้นปลาใหญ่ครับ เราเน้นปลาใหญ่ นี่เพิ่งแกะกล่องมาเลยเนี่ย